ครับสวัสดีทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมในช่องของ CHEF BLACKDUCK เป็ดดำทำกินนะครับผม วันนี้กับข้าวหน้าหอนะครับเรามีเมนูพิเศษนะครับ เป็นอึ่งไข่ปิ้งนะครับ ได้อึ่งไข่มานะครับเป็นเมนูบ้านๆนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับบางคนอาจจะน่าสงสารน่าเอ็นดูนะครับ แต่นี่ทำเพื่อ อ่าเป็นคนกินอยู่แล้วนะครับแล้วก็ให้เห็นว่าเป็นอาหารพื้นบ้านอีกชนิดหนึ่งนะครับผม นี่ครับไฟอ่อนๆนะครับค่อยๆย่างไปนะครับ ปิ้งอึ่งย่างอึ่งไข่นี่หอมนะครับใครเคยได้ชิมใครเคยได้ลองกินก็จะรู้ว่ามันอร่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนสุกกันนะครับเดี๋ยวค่อยย่างไปเรื่อยๆนะครับผม ปิ้งใจเย็นๆนะครับผมเพราะว่าไข่เขาจะไหม้ก่อนนะครับ ไม่ทันสุกนะครับ ค่อยๆปิ้งไปเรื่อยๆครับ ให้ไข่แห้งครับเพราะว่าในตัวอึ่งจะมีน้ำนะครับ ไข่จะแฉะจะไม่อร่อยนะครับปิ้งอึ่งไข่นะครับ ใกล้ได้ที่แล้วครับ นี่เลยครับผม หอมมาเลยครับ มันเยิ้มมากๆเลยครับนี่ดูความมันของเขา คนเคยกินเท่านั้นถึงจะรู้ว่าอร่อยแค่ไหน นะครับ บอกเลยว่า ต้องลองนะครับเมนูนี้นะครับ ใกล้ได้ที่แล้วนะครับ อ้วนๆครับ อืมมันหยดติ๋งๆเลยครับนี่ยังกับปิ้งหมูเลยนะครับบอกไว้ก่อนเลยนะครับปิ้งอึ่งไข่นะครับ อึ่งข้าวอึ่งเผานะครับและแต่ละที่เรียกไม่เหมือนกันนะครับ มันหยดๆเลยครับผม หอมอร่อยนะครับแนะนำนะครับต้องลองนะครับ ใครไม่เคยลองนี่ต้องลองชิมดูนะครับสักครั้งในชีวิตแล้วจะติดใจนะครับ อันเดียวที่เขาเอาไปต้มเลยแหละครับ ต้มอึ่งไข่ใบมะขามอ่อนนั่นแหละครับแต่เราเอามาปิ้งครับ ปิ้งก็หอมไปอีกแบบนึงนะครับอร่อยอีกแบบนึงกินกับข้าวเหนียวนะครับ ให้ชมชัดๆกันเลยทีเดียวนะนี่ ไฟนี่สุดๆนะครับ ปิ้งไปเย็นๆไปเรื่อยๆครับใจเย็นๆครับ สุกเรียบร้อยครับพร้อมรับประทานนะครับอึ่งไข่ปิ้งนะครับ มันหยองหยองนะครับ อร่อยครับผมนะเราไปแกะดูตอน แกะดูไข่กันนะครับนะ ดูครับไข่ออกมาแล้วไข่ออกมาแล้วครับโอ้ร้อนมือครับมันๆครับนะ
ปิดเสียงกันปิดเสียง
นี่ ชมแค่นี้ก็พอละหิวข้าวแล้วนะครับเดี๋ยวกินข้าวกันก่อนนะครับผม ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามชมในช่องของ CHEF BLACKDUCK เป็ดดำทำกินนะครับ กราบสวัสดีครับผม